กับข้าวแบบบ้านๆของบ่าวแต้มมื้อนี้มาเฮ็ดกินเองครับพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปหม่องใดเนาะ
พักผ่อน
ก่อนจักมื้อ มื้อนี้ขอเอาเป็นคลิปบรรยากาศในการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาสู่พี่น้อง มาฝากพี่น้องมื้อนี้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวครับ มื้อนี้ก็คือเก่า <laughs> เลิกงานมาแล้วก็มาหาเฮ็ดแนวกินพี่น้อง เฮ็ดลาบ เฮ็ดก้อย ก็กินแบบบ้านๆคือเก่าเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเองเนาะ นี่ คั่วสุกแล้วก็สิมาลาบพี่น้อง มาก้อย เพราะว่าบ่าวแต้มบ่กินดิบเนาะ เฮ็ดเป็นแบบคั่วแล้วก็มาลาบ ลาบเนื้อ บ่แม่นกินแบบซอยจุ๊ <laughs> บ่กินเด้อกันนะ ผักหอมพี่น้อง หอมก็งามงาม หอมเลย ข้างนอกก็ฝนตกตอนนี้ ฝนกำลังตกลงเม็ดปรอยๆ ใส่เผ็ดหลาย ใส่เผ็ดหลายเดี๋ยวลูกกินนำบ่ได้ แป้งนัวใส่ลงไป ใส่เยอะอร่อยเยอะ ชูรสใส่เยอะอร่อยเยอะ ตามมักเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายแป้งนัว ใส่หน่อยโปกหน่อย <laughs> ใส่หน่อยโปกหน่อย <laughs> ใส่หลายโปกหลาย ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง <laughs> ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ครัวก็ฮกๆ ห้องน้อยๆเนาะ ข้างนอกก็ฝนตกมื้อนี้ ฝนตกปรอยๆ พี่น้องเอ้ย จัดตามมักโลดเนาะ โอ้ ผักหอมห่อก็งามๆ ทางลาวเอิ้นผักหอมห่อเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานมากะจั่งซี้แหละแต่ละมื้อครับพี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ ประหยัดได้หลายอยู่ ไปซื้อกินเองมันก็แพงเนาะ นี่ไง ใส่ผักหลายๆ สิได้หอมๆ มีขั่วสุก มีก้อยสุก ตามสไตล์ สไตล์คนลาวกินเนาะพี่น้อง สไตล์คนลาวกินว่าซั่น นี่พี่น้องเสร็จแล้ว อันนี้ของลูกสาว บ่เผ็ด อันนี้ของเจ้าของ ภาพบ่แจ้งปานใดเนาะ มันอยากสีมัวๆ ไป มารับประทานอาหารนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อครับ มาพี่น้อง เสร็จแล้ว กินข้าวนำกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแต้มขอจบเพียงเท่านี้แหละครับผม รับประทานอาหาร มาแซ่บนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ